สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการใช้งานรถเทรลเลอร์นะครับ อันดับแรกเปิดก๊อกน้ำมันตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วปิดตัวนี้ ก็สตาร์ทตรงนี้ครับ คันเร่ง เร่งเครื่องนิดนึงครับ ก็ใส่เกียร์ตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นคลัตช์นะครับ นี่ปรับมาที่ข้างหน้ามันก็จะเดินอย่างเงี้ย ก็หยุด ก็ถอยหลัง ตัวนี้ก็เป็นเบรกมือนะครับ นี่ก็เบรกเท้า อันนี้สวิตช์กดดับครับตัวนี้ โอเคเรียบร้อยครับ